ครับ Hi hello everyone บอกได้เลยนะ ก็คือผมมาถ่าย อี พี สาม นะครับอยู่ กับเจม เจมพูดดิ ฮัลโหล
ฮัลโหลครับ
เฮ้ย มาว่ะ ถ่าย เอ่อ คุณผู้ชายของหวานนะครับ อี พี ที่สามนะครับผม แต่ว่าวันนี้มี เอ่อเขาเรียกว่า special ก็คือวันนี้ผมจะ ไลฟ์สดไปด้วยเลย
นี่ของแบงค์
อยู่ไหนกันคะตอนนี้อยู่ที่ร้านขนมหวาน
แบงค์ทองละ
ขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับหมีนะครับ thank you
ไม่รู้อ่ะไม่ไม่ไม่
ต้อง add
ไม่
นะครับ
ใช่ไหม
แท็กไอ้แบงค์มันคือไอ้นี่
from
ไอ้เจ้าแบงค์กล้วยหอมมัน
Bear Hug อีกแล้วนะฮะ Bear Heart นะครับผม สวัสดีนะครับ สวัสดี Hola
เชียร์
เข้ากล้องหน่อยเจมเข้ากล้องหน่อย
หึ
Xin chào
เอาโอ้โห
เขาได้เขาได้เขาได้มาเลย
พังพัง
Hello hello my friend ขอบคุณครับ
โอ้โหสายเปย์มา
ขอบคุณครับโอ้โห money money money
แล้วขอบคุณครับ
money money money
ผมผมไลฟ์ด้วยดีกว่าจะได้ได้เงินแย่งเงิน
เอ้ย can can you speak English
แย่งเงินจาก
เฮ้ย I I can speak English
แบงค์เช้า
ทุกคนครับเดี๋ยวไป channel ผมแทนนะครับผมจะแย่งเงินน้องแบงค์ครับ
เฮ้ยพูดถึงเรื่อง
ไงอะ อะไรวะ
โหคนดูเจ็ดร้อยห้าสิบเก้าคน
Hi from Thailand นะครับ Hi from Thailand นะครับผม <laughs> คำสำเนียงนี้ ขอบคุณมากครับสำหรับสร้อยนะครับ TikTok โอ้โห ขอบคุณมากครับ ขอบคุณทุก gift เลยนะครับ Thank you for gift Thank you your for support me นะฮะ
สองจุกเด็ก
Xin chào Xin chào คิดถึงมากๆขอบคุณมากครับคิดถึงทุกคนเหมือนกันนะครับ
มา ผมอยากได้หนังยาง
ก็เลยวันนี้มาไลฟ์กินข้าวให้ดูกันอีกแล้วในตอนกลางคืนนะครับครั้งที่แล้วเป็นของพี่โบนัสนะครับที่ไลฟ์กินข้าว วันนี้เรามาอยู่ที่ร้านของหวาน ขอบคุณมากนะครับ
โอ้
G O O เขียนว่า
กุ๊ก
กุ๊กคุณกุ๊กนะครับผมขอบคุณมากนะครับ คุณกุ๊กนะฮะ
ผมอยากได้ยางมันใน
นี่ ในนี้น้ำของพี่โบนัส
องุ่น
นี่น้ำน้ำของพี่โบนัส
เดี๋ยวพี่เปลี่ยนนี่เหรอ
น่ากินปะ
อันนี้ปะ
ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านโซกูดนะครับผม
ใช่
ที่รังสิตนะครับผม นี่ของพี่โบนัส หวานไหม หวานไหมทุกคน กินเลยนะ น้ำอะไรอ่ะ
ล้างมือยังอ่ะล้างมือยัง
เหมือนแบบ
ผมฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์แล้ว ขอบคุณมากครับผม thank you for gift นะครับ for money Hola from Spain Hola ไอ้เต้า ขอบคุณมากครับ คุณ อ้าว ขอบคุณมากครับ คุณต่าย คุณ
เฮียมึงไหว้
เอ่อ
มึงไหว้แล้วเหมือนแบบ
ขอบคุณมากครับ คุณพีลาวพัชเหรอฮะ ใช่ไหมฮะ อ่านผิดขออภัยนะครับผม ขอโทษด้วยนะฮะถ้าอ่านผิดนะฮะ Hi from Indonesia Hi อ่าสวัสดีครับ แบงค์โบแล้วใช่ น่ารักขอบคุณมากนะครับ ทุกคนก็น่ารักมากเลยนะครับที่เข้ามาดู โอ้โห เก้าร้อย คนวันนี้ต้องถึงพันแล้วนะครับผม สวัสดีทั้ง เก้าร้อย คนด้วยนะครับ ก็วันนี้ให้ถึงพันนะครับ ถึงพันเราจะได้อะไรพี่โบนัสอ๋อขอบคุณครับ
ถึงพันเหรอ
Hi from Mexico Hi Hi วันนี้ผมมานี่
Hi from Mexico Hi
ร้านนี้เลยร้านนี้เลย
Hi from Mexico Hi ขอบคุณของขวัญวาเลนไทน์อะไรอ่ะ
นี่เลย
จดหมายรักฉบับฮาร์วาร์ด
คุณแม่อ้อครับ โอ้โห ขอบคุณนะครับสำหรับ เอ่อ จดหมายวาเลนไทน์นะครับผม อยากให้พี่โบนัสส่งจุ๊บครับ Thank you คุณ เอส เอ็ม เอส นะครับผม
สุลต่านดอมใหม่สุลต่านดอม
สุลต่าน <laughs> สุลต่านครับ
สุลต่านดอมใหม่ คนนี้เขาดูเดือดอยู่ ทุกคนครับผมขอขายผมขอขายถุงผ้าผมด้วยนะครับ เพราะว่าผมอะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เอ๊ะอันนี้คือ สเต็ก
pork chop
ออ pork chop โอเคครับ เออพี่ขอสั่ง เอ่อเฟรนช์ฟรายเพิ่มหนึ่ง
ทุกคนต้องรอรอ pre-order นะสัญญาก่อน
ธรรมดาครับผม เอาเป็นธรรมดานะ
สัญญาก่อนว่าต้องรอ pre-order นะ เพราะว่าตอนนี้ผมทำแบบออกมาแล้ว แล้วก็ทำทุกอย่าง pattern ออกมาหมดแล้ว
คุณจะมาขายของในช่องผมเนี่ย
กำลังรอ กำลังรอว่า เดี๋ยวจะลง pre-order ภายใน
ขอบคุณคุณเอส
ไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้ครับ
เอ็มเอสนะครับผม ขอบคุณมากครับ คุณ เอส เอ็ม เอส นะครับ ขอบคุณครับ
สัญญาแล้วนะ ก็ต้องไป pre-order นะ
สัญญาไม่เห็นมีใครบอกสัญญาเลย
นี่ นี่สัญญาเต็มเลยเมื่อกี้สัญญาสัญญาสัญญา
ไหนไหนให้ให้ for me
ทุกคนขึ้นสัญญาหน่อยครับ สัญญาสัญญาสัญญา
จะรักเธอมากเท่าไร
ถ้าออเดอร์เยอะเดี๋ยวผมจะเลี้ยงน้องแบงค์ครับ เลี้ยงข้าวครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ อ่ะอันนี้ของผมเองกะเพราหมูสับ โอ้โห เป็นไง วันนี้เรารับบทมะยมเต็งหนึ่ง
มะยมเต็งหนึ่ง อะไรอะไรอ่ะ เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย แล้วเราจะ research ของกินยังไงอ่ะ
ของผมไม่มีอ๋อนี่ไงข้าว
เราจะ research ของกินยังไงอ่ะ
อืม
เราจะ research ของกิน
อะไร insert เลยนะ
แล้วก็จบด้วยของหวานนะ เราไปคุยกันตอนของหวานแล้วกัน
อะไรไม่เข้าใจ
ก็ของผู้ชายของหวาน อี พี สามอ่ะ
ทำไมอ่ะ
คือตอนนี้เราถ้าเรากินเงี้ยไปด้วยเราจะถ่าย
ก็ถ่ายได้เขาก็รอได้ ก็ถ่ายไปด้วยเลยเนี่ยแล้วก็เออนี่ live live TikTok อยู่นะครับตอนนี้ก็
เดี๋ยว
อันนี้ถ่ายแป๊บหนึ่งถ่ายแบบ insert แล้วเราไปกินข้าวจบ
ก็ต้องมาครบ
เออของมาครบก่อนก็ได้
เออรอของมาครบ โอเคได้
ก็ระหว่างรออาหารก็ นั่นกันไปก่อนก็ได้
ได้
มีแต่แบบคอมเมนต์ภาษาอังกฤษอะ
คุณอ่านไม่ออกเหรอ
จากต่างประเทศเลย
คุณอ่านไม่ออกหรือไงแค่ภาษาอังกฤษอะคุณอ่านไม่ออกหรือไง
คุณถามตัวเองก่อน
Hello เนี่ยผมอ่านออก ผมอ่านออก
นอกจากนั้นนะ
I love you I love you too เนี่ยผมอ่านออกทุกคน O W A คืออะไรวะ
เออ
ขอบคุณมากครับ Thank you for gift นะครับ for give me นะฮะ Thank you เอาเอาเอาเหรอ O W A อะ
ไม่รู้ว่ามันศัพท์ สั้น
โอ ดับเบิลยู เอ็น หรือเปล่า
A
ดูให้
ขอบคุณมากครับ คุณกุ๊กใหม่นะครับผมสำหรับสร้อยทองนะ
เออเป็นแบบเป็นสแลง
ใช่ใช่
ครับ ตอนนี้ผมมีแต่สร้อยสร้อยสแตนเลสนะ <laughs> มีสร้อยทองมาใส่ได้ที มาเดทกันเหรอคะ
มากินข้าวครับ
มากินข้าวเฉยๆกินข้าวไม่เรียกเดทหรอกครับ ใช่ไหม กินข้าวเรียกเดทปะ
กินข้าวไม่เรียกเดทครับ
ขอบคุณมากครับ คุณมิเบียร์เหรอครับ
อืม
โอ้ หม้อไฟนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณหม้อไฟมากนะครับผม ตอนนั้นคุณมาลดแซบไง
ทำไม
คนดูเลยพันกว่า คนนี้แปดร้อย ขอบคุณสำหรับช่อดอกไม้ครับผม ขอบคุณมากครับ
อะไรนะคืออะไรนะรสแซ่บอ๋อผมไป
ไม่ตอนนี้คุณคุณกินของแซ่บๆอะส้มตำอะเออ
ผมไปร้านส้มตำ อ๋อ
โอ๊ย
อ๋อโอ้ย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 อะไรอย่างงี้
เอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะ
แปลว่าเขาเขาติดฉาก อี พี สิบสองแน่นอนเลย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เออของขวัญมาอีกแล้ว
สปาเกตตี้เจม ขอบคุณกิฟต์นะครับ ขอบคุณของขวัญนะครับ พี่โบสั่งอะไรมากิน มันคือ
มันคือเอ่อกะเพรา
ข้าวกะเพราห่อไข่
ไก่ข้าวกะเพรา ข้าวไข่ห่อกะเพราไข่ครับ
ข้าวไข่ห่อกะเพราไข่
ข้าวไข่ห่อกะเพรา
ไก่หมูหมูเมื่อกี้บอกไก่ไปเลย
ไก่ไก่ข้าวไข่ห่อกะเพราไข่
ดูมาเมาแล้วดูมาเมาแล้วเนี่ย
เออ เขากินลูกอมไปเนี่ย
ก็มาได้นะครับถ้าร้านเนี้ยถ้าเจอถ้าน้องเขายื่นลูกอมฮาร์ทบีทให้ทุกคนอย่ารับนะครับเพราะว่าถ้ารับปุ๊บแล้วตาจะเยิ้มแบบเนี้ย ไม่รู้ว่าน้องเขาใส่อะไรเข้ามาใน
นี่ผมจะกินนะทุกคน อ้าว อาหารมาครบแล้วเจมมา
ครบแล้วเหรอไป
ครบแล้ว อินเสิร์ตอาหาร อินเสิร์ตอาหารเฉย
ทุกคนนะเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับผม
หล่นไหมหล่นไหม
เฮ้ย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 คาวคาว
ไม่หล่นไม่หล่นไม่หล่น ขอบคุณมากครับสำหรับมงกุฎนะครับ โอ้โหมีบอลลูนด้วยนะฮะ
มงกุฎเท่าไหร่อ่ะ
คุณแนนนี่นะครับ คุณแนนเนียนะครับ คุณนาเนียนะฮะ ผมอ่านยังไง
มงกุฎน่าจะประมาณแปดหมื่น
ผมต้องอ่านไง
ไปแลกเป็นเงินได้
เซเตียมู เตียมู
เขาตอบยังอ่ะ
พูดเหนือได้ไหม พูดไม่ได้เจ้า กินเผื่อด้วยนะครับได้เลยครับผม
โอ้เรียบร้อยแล้ว
อ่ะ มายัง พร้อมยัง
อ่ะพร้อมแล้ว
อ่ะสามสองหนึ่งโอเค
ทะแด
แต่แดนนี้อาหารก็มาครบแล้วนะครับผม
ตอนนี้อาหารก็มาครบแล้วนะครับ อันนี้ก็คือความร่อยหรอลงไป ตอนแรกมันจะฟูกว่านี้นะ
ผมรออาหารมาครบก่อนไงผมก็เลยแบบเออ
ใช่
ได้
อันนี้ก็เป็นอ่าผมจะเป็นเต็งหนึ่งนะผมจะรีวิวอันนี้ก็คือข้าวกะเพราหมูสับนะครับผมไข่ดาวอันนี้ก็เป็น
ใช่ ไข่ดาว นี่ของตากล้องตากล้อง
อันนี้เป็นอ่าสปาเกตตี้คาโบนาร่าไม่ใช่สปาเกตตี้
สปาเกตตี้หมูสับ
หมูสับ
ซอสแดง
ซอสแดงครับผมแล้วก็นี่
อ่ะฮะ
เป็น
ข้าว ไข่ห่อกะเพราไก่
ไข่ห่อกะเพรา ไก่
เออ
คือผสมหมดเลยไก่หมูไข่
ใช่ครับผมแล้วนี่เป็นน้ำ
เดี๋ยวเราจะมีของหวานให้ดูกันอีกทีหนึ่งในตอนท้ายคลิปว่าของหวานของพิเศษสุดพิเศษของร้านนี้นะครับ จะเป็นยังไงนะครับ จะลองไปชิมกันเลย เพราะว่าตอนนี้ผมคงต้องขอตัวไปกินก่อนนะครับ
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
แล้วเดี๋ยวยังไงมาบอกรสชาติกันอีก
น่ากินมากเอ้ยไหนขอชิมหน่อยคำหนึ่งคำหนึ่ง
โอ้โหมันเพื่อ
เออคำหนึ่งคุณต้องเป็นคุณเต็งหนึ่ง
ผมต้องกินเองกันดีกันนะ
เออ ใช่คุณก็ต้องกินเองสิอืมเป็นไงอ้าวเสร็จแล้วเหรอ ไม่ไม่ได้พูดเลย
พูดอะไรอ่ะ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณกิฟต์นะครับ คุณบิวบีบิว